สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนมาทำ น้ำสลัดซีฟู้ดนะคะ เอาไว้กินกับสลัดโรลนะ ก็ใช้เป็นมายองเนสนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เลย ปริมาณตามปริมาณตามชอบนะคะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ พอดีเบลมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอันเก่าอยู่แล้วนะคะ เบลก็เลยเอามาใส่นะ และตามด้วยนมข้นหวานนิดหน่อยเพิ่มความหวานความมันนะคะ จากนี้เราจะนำทุกอย่างไปปั่นให้เข้ากันนะคะ ทุกคนคะเบลก็ปั่นน้ำสลัดครีมซีฟู้ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะคะ ปั่นให้ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดกับมายองเนสเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบเนี้ย เห็นไหม สวยเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ตำปกติเหมือนที่เราตำจิ้มกับของทะเลเลยนะคะ กินรสไหนเราก็ปรุงตามที่เรากินเลยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ แล้วเราก็เอามาผสมกันกับ มายองเนสนะคะ หรือจะเป็นน้ำสลัดก็ได้นะ แล้วจำเป็นมากๆที่จะต้องใส่นมข้นหวานนะคะ เพราะมันจะช่วยให้มันแล้วก็หวานกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ เฉพาะสูตรนี้นะ เห็นไหม ทำง่ายมากทุกคน ไปลองทำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกับพวกสลัดโรล นะ กินกับสลัดโรลที่ที่เป็นโลโลมีปูอัดมีอะไรแบบนั้นนะคะ แต่แต่ไม่แนะนำให้ไปกินเป็นน้ำสลัดรวมกับพวก สลัดอะไรอะที่ว่ามันเป็นจานๆเป็นผักเป็นผลไม้อย่างนั้นนะมันไม่เข้ากันนะคะ ถ้าเป็นสลัดโรลเข้ากันมากนะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำตัวสลัดก่อน เสร็จแล้วนะคะ สลัดโรลของเบลนะคะ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นสลัดครีมซีฟู้ดนะ ก็จะมีสลัดไข่โรลนะคะ แล้วก็สลัดสาหร่ายโรลนะ เบลก็จะเบลก็จะใช้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะญวนนะคะ ตามด้วยไข่แล้วก็แผ่นสาหร่าย แล้วก็ ผักสลัดแครอทแตงกวาปูอัดนะคะ ก็เอามาโรลๆแบบนี้นะ เห็นไหม จิ้มเลย จิ้มแปกเข้าไป